สำหรับคลิปนี้ก็สนับสนุนโดยร้านเติมเงินเกม mir โฟร์ OverTopup นะครับ รู้ไหมว่าตอนนี้ทางร้านรับเติมทุกแพ็คของเกม mir โฟร์ เลยนะ ใครที่กำลังติดปัญหาในการหาทองรายสัปดาห์เพื่อบริจาคเข้าแคน สามารถทักไปที่ลิงก์ใต้คลิปได้นะครับ บอกเลยว่าราคาถูกกว่าเติมเองอย่างแน่นอน สวัสดีชาว mir โฟร์ ทุกคนนะครับ ก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะ ตบมือครับทุกคน ครบรอบ หนึ่ง ปีเต็มสำหรับเกม mir โฟร์ เรียบร้อยแล้ว ผมคิดว่าหลายๆคนเนี่ยผ่านอุปสรรคมาเยอะแยะมากมายเลย ทั้งในเรื่องของการอัพเลเวลตัวละคร การหาของ การตีของขั้นแดงอะไรต่างๆนานา แล้วก็รวมไปถึงมิตรภาพต่างๆที่ทุกคนได้จากเกมนี้ด้วย ยังไงก็ขอให้รักษามันไว้ให้ข้ามพ้นผ่านไปอีกหนึ่งปีนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาครบรอบสองปีไปพร้อมกัน ไม่รู้ว่าพอถึงจุดนั้นแล้วจะเหลืออีกสักกี่คนนะ และผมก็ไม่รู้ว่าผมจะอยู่ถึงจุดนั้นหรือเปล่านะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาพูดถึงกิจกรรมที่เข้ามากันก่อนละกัน เริ่มจากกิจกรรมแรกกันเลยละกันนะครับ ก็คือกิจกรรมพรมังกรศักดิ์สิทธิ์นั่นเอง มีหลายๆคนเนี่ยสุ่มไปเรียบร้อยแล้วนะ แต่ว่าผมเนี่ยรับมาแต่ยังไม่ได้สุ่มนะครับ ด้วยความที่ว่าเรารอให้มันเป็นพื้นสีทอง และวันนี้เราจะลุ้นไปพร้อมกันว่าผมเนี่ยจะได้พื้นสีทองหรือไม่ เพราะผมขาดสัตว์ฟ้าเนี่ยอยู่อีกประมาณแปดตัวนะครับก็จะเตาแตกแล้วก็จะได้สัตว์แดงอีกหนึ่งตัว พอได้สัตว์แดงอีกหนึ่งตัวเนี่ยก็จะเอาไปผสมแล้วมันก็จะเปลี่ยนเป็นพื้นสีทอง เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันว่าผมเนี่ยจะได้ตามที่ผมหวังเอาไว้ไหมนะครับ อันดับแรกเนี่ยผมจะทำการไปสุ่มอันนี้นะ ไอสัตว์วิญญาณทองนะครับ ซึ่งมันอยู่ที่อัญเชิญหนึ่ง แต่ก่อนที่เราจะสุ่มได้เนี่ยเราก็ต้องมีตั๋วซะก่อน ซึ่งผมจะซื้อมันจากร้านค้าของ hydra ตอนนี้มันราคา ห้าจุดสอง นะครับ ผมมีอยู่ ห้าจุดสาม เหรียญ เดี๋ยวผมจะทำการกดซื้อเลยแล้วกัน อ่ะ แล้วเราก็ทำการกดซื้อเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เนี่ยของก็มาอยู่ในคลังแล้วนะครับ ทีนี้เราก็กดรับเลย ป๊าบ นี่เรียบร้อยเราได้ทั้งทองแล้วก็ตั๋วที่ใช้ในการสุ่มสัตว์วิญญาณสีทองนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าไอ้เจ้าลูลูลาล่าเนี่ยมันอยากจะมาอยู่กับผมหรือไม่นะโดยเราสุ่มได้ทั้งหมด สาม ครั้งด้วยกันนะครับ แต่ที่ผมเลงเอาไว้จริงๆเนี่ยผมอยากได้สัตว์ฟ้าทั้งหมด แปด ตัว เพื่อให้เพียงพอต่อการผสมขึ้นเป็นพื้นทองนั่นแหละ เอาละนะ เดี๋ยวลุ้นไปพร้อมกันนะครับ รอบที่หนึ่งไป แทนแทนตึม เอ้ยมาไหม โอ้ย เปิดได้สวยมากครับท่านผู้ชม มันขาวโพลนไปหมดเลยนะไปอีกสองรอบนะครับ เออ แทนแทน ตึม ไอ้ยะ เอ้ย มาแล้วหนึ่งตัว หนึ่งตัว เอาวะ เอาวะ เอ้ย เอาเลยนะ หนึ่ง สอง สาม ไอ้ โอ้โห สัตว์ฟ้าของแท้นะครับ แม่ทำไมไม่ออกมาเป็นสัตว์ทองเลยนะ อีกหนึ่งรอบนะครับ ดูว่าจะได้กี่ตัว ขอสองตัวได้ไหม <laughs> ตายแล้วจะพอไหมเนี่ยแปดตัวเนี่ยโอ้โห เอาวะ เออโอ้ <laughs> ทุกคนมันไม่ได้อ่ะเดี๋ยวเราไปต่อกันที่สัตว์วิญญาณแบบปกติกันนะครับดูว่าจะได้สัตว์ฟ้าทั้งหมดกี่ตัวนะมันสุ่มได้ทั้งหมดสามรอบนะครับแต่ว่าเฮ้ยหรือเราจะสุ่มแบบเรียกพิเศษดีเอาแบบเรียกพิเศษดีกว่านะครับไหนๆมันก็มาแบบรอบพิเศษทั้งทีเราก็ต้องจัดไปนะครับสามรอบไป แทนแทนเออไอเนี่ยมันคือสัตว์วิญญาณแดงตัวใหม่นะมันมีชื่อว่าอะไรไม่รู้อะสีม่วงๆอะผมก็จำชื่อมันไม่ได้นะครับเดี๋ยวเราค่อยไปดูรายละเอียดมันอีกทีนึงแล้วกัน รอบแรกก็เปิดได้สวยมากเลยครับเนี่ยมันขาวโพลนไปหมดเลยไปตอนที่อีกสองรอบนะไป แทนแทน ตึม มาไหม โอ้โหมาครับท่านผู้ชมมาแล้วมาแล้วเอาวะขอสัตว์ฟ้าเอ้ยไม่ใช่ขอสัตว์แดงสิเอ้ย หรือฟ้าก็ได้นะ <laughs> เอานะหนึ่งสองสามชื่อขึ้นไหมโอ้โหไม่ขึ้นนะครับแสดงว่าเราได้มาสองตัวแล้วนะจากแปดตัวขาดอีกหกตัวนะครับเอาวะอีกหนึ่งรอบไป แทนแทนตึม โอ้ยขออีกสักตัวได้ไหม อีมาแล้วมาแล้วท่านผู้ชมมาแล้วมาแล้วโอ้ยเอาวะเอาวะหนึ่ง สอง สามเอ้ย เออแสดงว่าได้ได้สามตัวใช่ไหมสามตัวนะแปดตัวเหลือห้าตัวเท่านั้นนะ เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันว่าถ้าผมเอาไปผสมเนี่ยเออนี่ตัวนี้มันมีชื่อว่าปีศาจน้ำแข็งทมิฬเนรุนะครับทีนี้เดี๋ยวเราไปผสมกันดีกว่าว่าอีกห้าตัวที่เหลือสัตว์แดงของผมเนี่ยจะโผล่ไหมนะดูนี่นะผมจะทำการดึงออกมาทั้งหมดเลยสัตว์เขียวที่ผมมีอยู่ ขอสัตว์ฟ้าอีกสักห้าตัวนะรับรองครบแน่นอน เอานะครับค่อยๆทยอยดึงออกมารู้สึกตื่นเต้นมากเลยอะ ถ้ามันไม่ได้เนี่ย ผมต้องรอไปอีกหลายวันเลยนะอย่างน้อยๆต้องรอตีบอสนะครับเสาร์นี้ถึงจะได้ครบ ดูนี่นะ แล้วก็ทำการผสมนะครับ เนี่ยเราไปที่หัวข้อผสมแล้วก็ไปที่นี่เลย เอาวะอีกห้าตัว จึ๊บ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 อืมโอ้ยได้ไหมน้อนี่จึ๊บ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  เอ้ยอีกสี่ตัวเอาวะเอ้ยเอาไม่ออกเลยอ่ะเอ้ย เอาโอ้ ทุกคนมันไม่ถึงอ่ะทำไงดี อุ้ย อดได้เลยอ่ะ เนี่ยมันเป็นสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด สิบเอ็ดสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสองยี่สิบเจ็ด สามสิบเอ็ด สามสองสามสามสามสี่สามสิบห้าตัว สามสิบห้าตัว เอาวะ เพื่อเอาลองผสมเลยแล้วกันนะครับเตาไม่แตกก็ช่างมันถ้ามันติดสีแดงนะ ผมก็จะผสมได้ทันทีเอาวะ มันต้องออกสักตัวแล้วนะ เจ็ดแปดแถวเนี่ย อืมเอา ยังไงก็ต้องออกแหละนี่เตรียมการไว้เลยนะครับ แล้วเราจะไปลุ้นสัตว์ทองพร้อมกัน ดูนี่นะเอาเลยนะผสมแล้วนะครับ วิทั้งหมดกี่แถวนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแถวเอาวะต้องออกแดงสักตัวละหนึ่ง สอง สามเอ้ยเอ้ย <laughs> มาแล้วทุกคนเฮ้ย ในที่สุดผมก็จะได้สุ่มเหมือนเพื่อนๆคนอื่นแล้วอ่ะเอาวะซ้ำไหม เฮ้ยทีนี้มันต้องมันต้องลุ้นอีกนะถ้ามันต้องซ้ำนะถ้าไม่ซ้ำนี่ ก็ไม่ได้เอาไปผสมอีกนะเนี่ยเอานับทุกคนหนึ่งสองสาม เอ้ยซ้ำว่ะ <laughs> บาลาตันซ้ำเว้ยเอาวะ เฮ้ยนี่นี่อีกสามครั้งเห็นไหมเตามันจะแตกนะครับ เนี่ยมันขาดอีกแค่สองตัวเองเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสองตัวครบนี่หว่า ดูนี่นะดูนี่นะ นี่ผมจะทำการเร่งความเร็วนะครับ นี่อีกสองตัวเฮ้ยผมลืมตรงนี้ได้ยังไงอะ เห็นไหมนี่ ถ้าอย่างนั้นนะครับเดี๋ยวเราผสมแล้วก็ลุ้นเตาก่อนแล้วกัน นี่นะสามตัวนะครับหนึ่งสอง สาม เอามาอีกตัว <laughs> เอาวะเอาวะเฮ้ยมันมาอีกตัวนึงนะเฮ้ยอย่าเอาหนึ่งเอาเดี๋ยวเปิดไปพร้อมกันนะครับหนึ่ง สอง สาม โอ้ยตัวใหม่ทุกคนปีศาจน้ำแข็งนมินเนรุอ่ะได้ตัวใหม่อ่ะโอ้ โคตรดีอ่ะอุ้ย เอาวะ นี่เอาเอา ขาดอีกแต้มหนึ่งทุกคนดูนี่แต่ไม่เป็นไรนะครับเราได้เนรุแล้ว เดี๋ยวเราไปดูเนรุกันดีกว่านะครับว่ามันมันดียังไงนะ ทุกคนตื่นเต้นมากเลยอ่ะผมได้ตัวที่แบบมันเพิ่งเข้ามา เนี่ยทุกคน น่าจะเป็นสายฟาร์มไหม นี่นะครับเพิ่มค่า เอช พี เอ็ม พี แล้วก็รับทองแดงจากการล่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันที่สองเนี่ยเพิ่มพลังป้องกันกายภาพ แปดสิบ อาคม แปดสิบ หลบหลีก critical หนึ่งร้อย แล้วก็ลดความเสียหาย skill ที่ได้รับน่าจะเป็นสายถึกนะครับเนี่ย มีหลบหลีก critical ด้วยสุดท้ายมีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะเพิ่มหลบหลีกแล้วก็กายภาพอาคมโอ้โหยังโหดนะทุกคนถึงแม้ว่ามันจะมีฟาร์มทองแดงมาด้วยนะโอ้โหยังตื่นเต้นไม่หายเลยครับไม่คิดว่าจะได้ตัวนี้ เดี๋ยวเราไปลุ้นในส่วนของอันนี้กันต่อนะ สัตว์สีแดงนะครับดูว่าจะได้หรือไม่นะ นี่นะครับเอาวะ นี่นะครับยังมีลุ้นอีกหนึ่งรอบอ่ะ หนึ่ง สอง สาม อืม ตั๊กแตน <laughs> แต่ว่าไม่ซ้ำนะทุกคนตั๊กแตนเนี่ยไม่ซ้ำนะ เปิดอีกครับเปิดอีกเอ้ยอะไรมันจะดวงดีขนาดนี้เอาเปิดใช้อีกนี่เปิดใช้อีกตั๊กแตนได้อะไรเพิ่มค่า เอ็ม พี ลดความเสียหายนะครับเออน่าจะเป็นสายถึงเหมือนกันนะเนี่ยได้สัตว์ฟาร์มด้วย อี เอ็กซ์ พี อีกแล้วทุกคนเฮ้ยถ้าเกิดผมดึงขึ้นไปเนี่ย อี เอ็กซ์ พี อย่างเยอะเลยนะเนี่ย เนี่ยเท่ากับว่าผมจะมีสัตว์แดงฟาร์ม อี เอ็กซ์ พี เนี่ยสี่ตัวเลยนะ แล้วก็อันนี้ฟื้นฟูจากการถูกปิดปาก น่าจะเป็นการการอันนี้มั่งใบนะครับฟื้นจากการเป็นใบอ่ะ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันในส่วนของเตาทองกันต่อเลยนะเห็นไหม เมื่อกี้นะครับมันยังเป็นสีแดงอยู่เพราะฉะนั้นถ้าผสมช่วงกิจกรรมเนี่ยมันเปลี่ยนให้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเลือกออกมาแล้วก็แก้กรรมอีกหนึ่งรอบดูว่าจะได้ตัวอะไรนะครับมันการันตีแดงนะแต่ว่าก็มีสิทธิ์ที่จะได้สัตว์ทองเช่นกัน ปาบนี่นี่นี่ได้มาแล้วอ่ะเอาดิเอาดิ ไปเปิดใช้พร้อมกันนะทุกคนเอาดูนี่นะ หนึ่ง สอง สาม สาม เอ้ย ยะ <laughs> โอ้ย เออน้องครับน้องอืมน้องจะมาทำไมครับคือถ้าเป็นตัวอื่นเนี่ยผมยังพอทำใจได้นะแต่ว่าน้องมีนาโผล่มาจากเตาทองครับทุกคน เฮ้ยเหนื่อยเลย อ่ะทีนี้เรายังเหลืออีกหนึ่งกิจกรรมนะครับที่ตอนนี้ผมเห็นหลายๆคนเนี่ยลุ้นกันตัวเกลียวมากเลยว่าจะได้อะไรนะนั่นก็คือการขอพรจากเทพเจ้ามังกรนั่นเองนี่นี่นี่ใครมาขอพรแล้วหรือยังตัวนี้นะครับมังกรตัวจริงเนี่ยสวยมากๆเลยนะพยายามเดินมาชมบ่อยๆนะครับผมคิดว่าเฮ้ยมันมันมันเขาออกแบบมาได้ดีมากๆนะครับแต่ว่ามีก็มีความคล้ายคลึงกับนิยายเรื่องหนึ่งนะก็คือดราก้อนบอลนั่นเองนี่ถ้าวางลูกแก้วมังกรไว้ด้านหน้าเนี่ยคือใช่เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทำการแลกของนะครับเพราะว่าผมไม่ได้แลกมาสามวันแล้วมันค้างอยู่ในสต็อกเนี่ย นี่นะครับสิ่งที่ผู้พัฒนาเขาอยากให้เราแลกก็คือหีบทองคำของเมียนะก็คือหีบนี้หลายๆคนเนี่ยจะสงสัยว่าเอ๊ะฉันจะแลกมังกรทองดีหรือว่ากล่องทองคำเมียดีแนะนำให้แลกอันนี้นะครับคุณจะได้ลุ้นของแบบเยอะมากๆเราก็กดไปที่สูงสุดนะครับเนี่ย เฮ้ยไม่ใช่สิผมมีทั้งหมด สามพัน อ่ะใส่เข้าไป นี่นะครับเราจะได้ทั้งหมดสามสิบกล่องนะลุ้นแบบจุใจไปเลยอะดูดิว่ามันจะได้อะไรนะครับสามสิบกล่องเนี่ย เอาวะหนึ่ง สอง สามจับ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 เอ้ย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 โอ้โห เฮ้ยแต่ว่ามันมีสิทธิ์จะได้ไหมอ่ะ ไม่รู้นะครับเดี๋ยวลองเปิดดูแล้วกันนะ แบบมันทองอร่ามฉามเลยนะครับ เอาเลยนะ ห้ากล่องรวดนะครับหนึ่ง สองสามปาบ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 โอ้โห ทุกคนเกลือครับเนี่ยเอาต่ออีกห้ากล่องนะครับดูซิว่าจะได้อ่าระดับตำนานหรือไม่นะไป จับเอ้ย ไม่ได้ครับทุกคน เฮ้ย เหนื่อยใจเลยแต่ว่าก็ได้สัตว์แดงมาเพิ่มสองตัวนะครับแค่นั้นก็น่าจะคุ้มแล้วนะ ทีนี้นะครับมันจะมีในส่วนของหินกันแตก ไม่รู้ว่ามีใครทดลองใช้กันบ้างหรือยังนี่นะหินกันแตกเราสามารถมาคราฟได้ที่ตรงนี้นะครับมันจะมีให้เราคราฟแล้วก็กดสร้างขึ้นมา อ่าไม่ใช่ตรงนี้สิจะเป็นช่างฝีมืออันนี้นะครับ นี่นะมันจะอยู่ตรงนี้นะนี่นะครับเราสามารถมาคราฟได้นะครับ แล้วก็ลองเอาไปตีกันดูเห็นว่าถ้าเกิดเราจะตีขึ้นแบบ ในระดับที่มันจะแตกอ่ะอุปกรณ์เราจะแตกมันจะไม่แตกนะครับแต่ก็มีโอกาสที่จะไม่ติดแต่จะไม่แตกแค่นั้นเองแล้วก็เรื่องสุดท้ายนะครับก็คือเราสามารถกดสร้างในส่วนของป้ายเปิดบอสได้แล้ว เรามาที่ตรงนี้นะครับป้ายผู้ถูกทอดทิ้งแล้วก็ทรัพยากรที่ใช้เนี่ยค่อนข้างจะเยอะพอสมควรมีหลายคนบ่นว่าไอ้เจ้าหินตัวเนี้ยไม่รู้จะให้มาทำไมนะเยอะแยะมากมายดูเอานะครับหลังๆคือเดี๋ยวมันจะมีกิจกรรมหรือมีอีเวนต์เข้ามาให้เราแลกอีกเยอะมากๆนะครับไม่ต้องกลัวว่าทรัพยากรตัวไหนจะไม่ได้ใช้ในเกม mir โฟร์ นะได้ใช้เกือบหมดครับไม่มีได้ดองหรอกท่านผู้ชมมีแต่ไม่พอใช้แค่นั้นแหละเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากเปิดป้ายบอสนะครับก็สามารถมา craft ได้เลยนะอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับขอให้ทุกคนมีความสุขกับกิจกรรมครบรอบหนึ่งปีของ mir โฟร์ แล้วพบกันใหม่วันนี้ไปแล้วบายบาย